สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำฟักทองเชื่อมนะคะ สูตรอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะต้องทำน้ำปูนก่อนนะคะ น้ำปูนใสทำไม่ยากค่ะ ใช้ปูนนะคะนำมาละลายน้ำแล้วก็วางพักไว้จนกระทั่งปูนตกตะกอนค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำส่วนด้านบนที่เป็นน้ำใสๆนั้นนะคะ มาใช้แช่ฟักทอง ก็แช่อยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆบ้านไหนที่หาน้ำปูนใส หาซื้อปูนไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องคิดมากถ้าเราทำทานเอง ก็ไม่ต้องแช่น้ำปูนใสก็ได้ค่ะ แค่ล้างฟักทองให้สะอาด แล้วก็เตรียมมาเชื่อมได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการเชื่อมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เราก็นำกระทะมากระทะหม้อไหอะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำ ใส่น้ำตาล ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟให้ละลายน้ำนะคะ พอ ทุกอย่างละลายน้ำดีแล้ว เราก็ใส่ฟักทองลงไป เราจะไม่คนแล้วนะคะ ถ้าเราใส่ฟักทองลงไป คือให้น้ำตาลมาละลายให้หมดก่อนเลยนะคะ ถึงจะใส่ฟักทอง พอใส่ฟักทองลงไปเนี่ย เราจะใช้ไฟอ่อน ค่อยๆต้มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มเป็นสีแบบว่า สุก เริ่มสุกแล้วล่ะ แต่มันจะสุกไม่เท่ากัน คือด้านล่างมันจะสุกก่อนใช่ไหมคะ เราก็ค่อยมาพลิกด้านเขานะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกันนะคะ แค่นั้น แล้วพอเหมือนกับพอเขาสุกทั่วทั้งชิ้นแล้ว ก็พอค่ะ ปิดไฟนะคะ พักให้เย็น แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ เราจะรับประทาน ด้วยกะทิ ทำกะทิราดด้วยก็ได้นะคะ แต่คลิปนี้เมย์ไม่ได้ทำกะทิราด แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเมย์จะ ตรงสูตรเมย์จะแปะสูตรกะทิราดหน้าให้ด้วยนะคะ เผื่อสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะทำกะทิ ราด ทานคู่กับกะทิก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ทานเล่นๆแบบนี้ไม่ใส่กะทิก็ได้เหมือนกันค่ะ